ที่นอนใหม่ โอ้โห หนูมีที่นอนใหม่ นอนสบายมากเลย ดู นอนสบายมากเลย มีที่นอนเยอะแยะไม่นอน มานอนที่ตักขยะ ข้าว ข้าวนอนเพิ่งตื่น สบายไหม ในตัวแสบแม่นกน้อย นอนด้วยกันเหรอฮะ นอนด้วยกันเหรอลูกน้ำข้าว น้ำข้าวกับแม่นกน้อยของเรา แม่นกน้อยของเรานี่คือจองเลยนะคะ สาวน้อยแสนสนของเราอีกชื่อคือแม่นกน้อย <laughs> น้องข้าวฟ่าง <laughs> ได้ที่นอนใหม่ อุ้ย เด็กๆเข้ามาอยู่ในบ้านนะคะเล่นกันวิ่งเล่นกันกระโดดโลดเต้นนี่ก็หลับเพิ่งตื่นนะคะ น้องน้ำข้าว หลับเพิ่งตื่น ต้มคอยเฝ้า น้องๆ ข้าวใหม่นอนนะคะข้าวใหม่นอนในห้อง คุณชายกบของเรานอน โอ้ยสบายจังเลยลูก ที่นอนใหม่ของหนู เด็กน้อยเอ้ยช่างไร้เดียงสาเหลือเกิน นอนยังไงก็นอนนะคะนอนง่าย ต้มสิต้ม ต้มครับ ดูนะเนี่ย คนเนี้ยซนมากทั้งขี่คอขี่หลัง แม่นั่งทำอะไรนี่เขาจะขี่คอขี่หลังควรเกาะหน้าเกาะหลังเลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็ซนมากเนี่ยน้ำข้าวซนมาก <laughs> รอจะไปขึ้นหลังแม่ ที่นอนใหม่สบายใจ <laughs> มีที่นอนใหม่สบายมากเลย อุ้ยระวังลูกระวังระวัง ครับ พ่อสุกนอนตรงนั้น ครับลูก สุกนอนนะครับลูก